สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในคณิตศาสตร์นะคะ ก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกกันแล้วนะคะ อี พี ที่หกกันแล้วเนาะ อ่า วันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหา ซึ่งใน อี พี นี้นะคะ เราจะพูดถึงโจทย์ปัญหาการบวกนั่นเองนะคะ สำหรับในการเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหานั้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องมาเรียนรู้กันก่อนนะคะ มาเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันก่อน อ่า ไปดูที่หลักการกันเลยนะคะ ในหลักการการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบวกนะคะ หรือการลบนะคะ นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจนะคะ ขอ อ่า โจทย์ปัญหาเหล่านั้นซะก่อนนะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้เป็นนะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้เป็นว่าโจทย์ต้องการให้หาอะไรนะคะ ตัวนี้คือตัวที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะหาอะไร เราก็จะตอบคำถามไม่ได้นะคะ ทีนี้หลังจากที่เรารู้ว่าเราต้องการหาอะไรแล้วนะคะ เราก็ต้องมาดูอีกว่าโจทย์เขากำหนดอะไรให้เราบ้างนะคะ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะคะ เสร็จแล้วก็มาวางแผนการแก้ปัญหานะคะ ว่าเราจะใช้เป็นการบวก การลบ หรืออะไรนะคะ แล้วเราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ขั้นตอนถัดมาหาคำตอบและสุดท้ายก็ตรวจสอบคำตอบนะคะ ตรวจสอบคำตอบในที่นี้นะคะ นักเรียนจะต้องตรวจสอบโดยอาศัยความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ อ่า พูดถึงหลักการไปแล้วนะคะ นักเรียนอาจจะยังงงๆ เรามาดูที่ตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ อ่ะ มาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งง่ายๆนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่าปีที่แล้วนะคะ แม่มีรายได้ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท พ่อมีรายได้มากกว่าแม่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ปีที่แล้วพ่อมีรายได้กี่บาทนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ลำดับแรกนะคะ ลำดับที่หนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไรนะคะ โจทย์เขาถามหาอะไร ตอบคำถามข้อนี้ให้ได้นะคะ ข้อนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ ในที่นี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามหานะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์มีคำพูดอยู่ไม่กี่คำนะคะ กี่บาท เท่าไหร่ อย่างไรนะคะ มีคำพูดอยู่ไม่กี่คำเพียงเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้สิ่งที่โจทย์เขาถามหาก็คือ ปีที่แล้วนะคะ พ่อมีรายได้กี่บาท นักเรียนก็ตอบได้เลยว่าสิ่งที่โจทย์ถามหาอย่างแรกก็คือ ปีที่แล้วนะคะ พ่อมีรายได้กี่บาท อ่า เพียงเท่านี้เลยค่ะ นี่คือตอบตอบคำถามได้แล้วข้อที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะคะ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง ข้อสอง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คือ ปีที่แล้วนะคะ คำพูดที่โจทย์บอกเรานะคะ ปีที่แล้วแม่มีรายได้ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และคำพูดที่สองค่ะ พ่อมีรายได้มากกว่าแม่ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สองข้อนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้หรือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ บอกกับเรา นักเรียนสามารถเขียนตอบลงไปได้เลยนะคะ ว่าข้อที่สองนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้หรือโจทย์กำหนดอะไรให้นะคะ ก็คือ ปีที่แล้วนะคะ แม่มีรายได้ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ บาท และพ่อนะคะ มีรายได้มากกว่าแม่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรานะคะ ต่อไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ อ่า อ๋อ ไม่ใช่นะคะ ต่อไปคือหาคำตอบได้อย่างไรนะคะ ข้อที่สาม หาคำตอบได้อย่างไร คุณครูขออนุญาตลบนะคะ ด้านบนนะคะสำหรับนักเรียนที่อยากจะเขียนหรือ อ่าอยากจะจดนะคะ ข้อมูลตรงนี้ให้นักเรียนกดพอสนะคะ กดพอสเอาไว้นะคะ หยุดคลิปเอาไว้แล้วก็เขียนตามได้นะคะ อ่าคุณครูขอลบสองข้อด้านบนนี้ออกไปก่อนนะคะ พื้นที่เขียนเราหมดเรียบร้อยนะคะ โอเค ข้อที่สามนะคะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไร เพราะเหตุใดนะคะ เขาถามหาว่าเราจะหาคำตอบหรือเราจะหาว่าพ่อมีรายได้กี่บาทเนี่ย ถามหารายได้ของพ่อนะคะ เราไม่รู้รายได้ของพ่อ แต่เรารู้ว่ารายได้ของพ่อมากกว่าของแม่นะคะ รายได้ของพ่อมากกว่าของแม่ ดังนั้นจะหารายได้ของพ่อนะคะ เราจึงต้องทำวิธีบวกนะคะ เพราะรายได้พ่อนะคะ มากกว่าแม่ เพราะว่ารายได้ของพ่อมากกว่าของแม่นะคะ เราจึงต้องบวกเพิ่มนั่นเองนะคะ รายได้พ่อมากกว่าแม่ จึงต้องบวกเพิ่มนะคะ นี่บวกเพิ่มเข้าไปจากรายได้ของแม่นะคะ โอเค ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เรารู้แล้วว่ามันคือวิธีบวก เพราะฉะนั้นก็ต้องเอานะคะ รายได้ของแม่ก็คือ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ บวกกับรายได้นะคะ ที่เขาบอกว่าพ่อเนี่ยมีรายได้มากกว่าแม่นะคะ คือ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นี่คือประโยคสัญลักษณ์ ถัดไปนะคะ คือการหาคำตอบนะคะ ข้อที่ห้า การหาคำตอบค่ะ หาคำตอบนักเรียนก็ดำเนินการตามประโยคสัญลักษณ์ของเราได้เลยนะคะ ในข้อนี้คำตอบของเรานะคะ เมื่อทำการบวกออกมาแล้ว เรียบร้อยก็จะได้คำตอบอยู่ที่ สามแสน นะคะ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ บาทนั่นเอง นี่คือรายได้ของพ่อเมื่อปีที่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาตรวจคำตอบนะคะ ตรวจคำตอบอย่างไรนะคะ ตรวจคำตอบเราจะอาศัยการ ประมาณนะคะ ตรวจคำตอบอาศัยการประมาณเมื่อ บทที่แล้วเราเรียนไปนะคะ คุณครูขออนุญาตลบนะคะ ทำการข้อที่หกนะคะ คือการตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบนะคะ ประมาณก่อนนะคะ แม่มีรายได้นะคะ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ เมื่อเราทำการประมาณนะคะ โดยการประมาณค่าจำนวนเต็มแสนนะคะ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ก็จะประมาณได้ว่าเป็น สามแสน นะคะ เพราะว่าเลขห้านะคะ ประมาณขึ้นนะคะ ต่อไป จำนวนที่สองนะคะ พ่อมีรายได้มากกว่าแม่นะคะ จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ ประมาณค่าจำนวนเต็มแสนเช่นเดียวกันนะคะ จำนวนนี้จะประมาณได้ หนึ่งแสน นะคะ ประมาณได้ หนึ่งแสน นะคะ นำสองจำนวนที่เราประมาณได้เมื่อกี้นะคะ คือ สามแสน นะคะ มาบวกกับ หนึ่งแสน นะคะ ตามประโยคสัญลักษณ์ของเรา จะได้เท่ากับ สี่แสน นะคะ อ่า ได้เท่ากับ สี่แสน นะคะ ซึ่ง อืม ซึ่งนะคะ สี่แสน เนี่ยนะคะ ใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงกับคำตอบของเรานะคะ ใกล้เคียงกับคำตอบของเราก็คือ สามแสนแปดหมื่น นะคะ เก้าพันห้าร้อย นะคะ จะเห็นได้ว่า สองจำนวนนี้นะคะ ถ้าประมาณค่าเข้าด้วยกันนะคะ สองจำนวนนี้นะคะ จะมีค่าที่เท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้นั้นนะคะ จะถือได้ว่ามันสมเหตุสมผลนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ อ่า โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำใบงานที่หกนะคะ ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานที่หก แล้วก็ถ่ายรูปส่งลงในกลุ่มเช่นเดิมนะคะ ทำใบงาน ที่หกนะคะ ฝึกการวิเคราะห์ นะคะ ฝึกการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ โดยอาศัย หก ขั้นตอนนี้นะคะ ในใบงานคุณครูก็จะแยกเป็นหัวข้อหัวข้อให้นะคะ ว่าแต่ละหัวข้อถามอะไรนะคะ ตามลำดับเช่นนี้เลยนะคะ นักเรียนก็เติมลงไปโดยอาศัยโจทย์ที่เขาให้มานั่นเอง โอเคนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ